สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวหนึ่งในที่ที่ไปยากที่สุดในประเทศไทยนะครับ น้ำตกทีลอซูครับ น้ำตกทีลอซูนะครับ ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ได้รับคำกล่าวขานถึงว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทีลอซูเป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าน้ำตกดำครับ
ว้าวสวยงามครับ
โอ้ยตรงนี้จัดว่ะ
การเดินทางไปทีลอซูนะครับ ไม่มีเส้นทางอื่นนะครับ มีอยู่หนึ่งเส้นทางนะครับ ในการใช้รถยนต์เดินทาง ก็คือใช้เส้นทางหมายเลข 12 นะครับ เข้าสู่จังหวัดตาก และก็เข้าสู่อำเภอแม่สอดต่อไปครับ ตัวอำเภอแม่สอดนะครับ ค่อนข้างมีความเจริญครับ มีร้านอาหาร มีตลาดแม่สอดนะครับ เหมาะแก่การแวะพัก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่อำเภออุ้มผางต่อไปครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่อำเภออุ้มผางนะครับ เราก็มีจุดเช็คอินที่ควรแวะก่อนนะครับ ก็คือโค้งหมายเลข 33 ครับ เป็นถนนที่มีโค้งติดต่อกัน 2 โค้งครับ ก็เลยได้ชื่อว่าโค้ง 33 ครับ
นี่เราหมายเลข33อ่ะ
ยังไม่ถึงแต่ก็เนี่ยมันคือเส้นเดียวกันนั่นแหละ แต่จุดที่เขาไฮไลท์มันยังไม่ถึง
เอ้เขาก็สวยอ่ะเท่ดีอ่ะ
สวยอ่ะเนี่ยเลข33เนี่ยมันจะเป็นโค้งสองโค้งติดกัน
อ่า อ่าอ่า
มันต้องไปท้ายใจตรงนู้น
และเมื่อเราขับเลยโค้ง 33 มานะครับ เราจะเห็นแม่น้ำเมยทางขวามือนะครับ ถ้าเราข้ามเลยจากฝั่งแม่น้ำเมยไปนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วนะครับ ประเทศพม่าครับ เดี๋ยวเราลองไปชมภาพโค้ง 33 กันชัดๆอีกสักครั้งครับ หลังจากเราออกจากโค้งหมายเลข 33 นะครับ เราก็เดินทางมุ่งตรงเข้าสู่อำเภออุ้มผางครับ โดยมีระยะทางประมาณ 203 กิโลครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 22 นาทีครับ โดยใช้เส้นทางหมายเลข 1090 ตลอดการเดินทางเลยครับ จนถึงอุ้มผางเลยครับ เส้นทางไปอำเภออุ้มผางนะครับ จะมีความสวยงามมากครับ เพราะเป็นการวิ่งเลียบภูเขานะครับ มีวิวที่สวยงามมากครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาการเดินทางเราก็จะเห็นเป็นวิวหน้าผานะครับ วิวภูเขาตลอดทางเส้นทางเลยครับ ระหว่างทางที่เราไปนะครับ เราก็จะเจอการซ่อมถนนเป็นระยะนะครับ เพราะในช่วงที่ผมได้เดินทางไปนะครับ เป็นช่วงหลังจากที่พายุโนรูได้พัดผ่านจังหวัดตากไปนะครับ แม้การเดินทางจะดูมีอุปสรรคมากขนาดไหนนะครับ แต่เราไม่ถอยอยู่แล้วครับ เรามาไกลขนาดนี้แล้วครับ
กลับทันไหมครับ
ไม่ทันแล้วครับ จะถึงแล้วครับ
หลังจากที่ผมได้ไปถึงแล้วได้ไปสอบถามชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าถนนตรงนี้นะครับ มันโดนพายุโนรูถล่มครับ จนขาดจนดินสไลด์ครับ จึงต้องมีการมาเกลี่ยมาทำถนนใหม่ครับ เพื่อให้สามารถสัญจรเข้าออกจากอุ้มผางได้นะครับ ข้างๆทางที่เราขับอยู่นะครับ ก็จะมีรถบดดินนะครับ คอยบดถนนครับ ให้มันแน่นให้เราสามารถผ่านไปได้นะครับ ผมนี่เป็นคนแรกๆเลยนะครับ ที่ได้ใช้ถนนหลังจากที่มันเพิ่งพังไปนะครับ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีครับ แต่เรามีความเชื่อนะครับ ว่าหลังอุปสรรคอะครับ มันย่อมสวยงามเสมอนะครับ เหมือนสุภาษิตนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
สายฝนมา
แต่บางทีฟ้าหลังฝนนะครับ ก็จะมีฝนอีกทีหนึ่งครับ และเป็นฝนที่หนักด้วยครับ
บางทีมันก็หนักไว้ข้าวฝนแล้วเนี่ย
อืม
เราเข้าพาฝน ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
แต่ว่าก็ มีอยู่ลูกเนี้ยข้างหน้าก็ไม่มีนะข้างหน้าเออ
เออมันจะมีไม่มันอยู่ข้างๆเราอะ
เออ
เดินทางมานานครับ ผ่านหุบเขามาก็เยอะ หัวหน้าเผ่าของเราก็เลยจะต้องทำธุระกันหน่อยครับ หลังจากใช้ระยะเวลา 4 ชั่วโมง 22 นาทีโดยประมาณนะครับในการเดินทางเข้าสู่อำเภออุ้มผางนะครับ ในที่สุดเราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเย็นแล้วครับ เราก็ต้องเข้าพักเพื่อเตรียมแรงในการเข้าสู่น้ำตกทีลอซูในวันรุ่งขึ้นครับ เช้านะครับเราก็ขอยืมมอเตอร์ไซค์จากที่พักของเรานะครับ พี่เขาก็ใจดีให้เรายืมมาโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เป้าหมายของเราในตอนเช้าครับก็จะไปหาร้านกาแฟอร่อยๆกินนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวน้ำตกทีลอซูนะครับ เมื่อเราเตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แจ้งที่พักครับ ที่พักก็จะพาเราเดินทางเข้าสู่น้ำตกทีลอซูต่อไปครับ โดยการเดินทางเข้าสู่น้ำตกทีลอซูนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ช่วงครับ ในช่วงแรกนะครับ เราจะเลือกได้ว่าเราจะล่องแพเข้าไป หรือเราจะนั่งรถเข้าไปครับ แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการเดินทางด้วยรถเข้าไปนั้นก็ไม่ใช่จะนั่งสบายๆนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางที่ขรุขระครับ แต่ถ้าเราเลือกเดินทางโดยแพนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ล่องแพเพื่อเข้าสู่จุดเช็คอินที่ 2 ต่อไปครับ โดยทริปนี้นะครับ เราได้ซื้อทัวร์กับที่พักนะครับ โดยเป็นราคาที่รวมกันเลยนะครับ ระหว่างที่พักกับไกด์2คนนะครับ ซึ่งไกด์ของเราก็จะเป็นฝีพายให้เราไปในตัวด้วยครับ และไกด์ของเรานะครับ มีความเป็นกันเอง มีอัธยาศัยที่ดีมากเลยครับ
ถ้าไม่อยากถ่ายติดหัวผมนะครับถีบผมลงนะ
อ๋อได้ ก็ไปตัดได้ครับ จะไว้ไหลอะดิ
นะครับ ช่วยกันทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนี้ครับ ในบ้านมีแต่โคลนนะครับ ก็บางหลังครับ ต้องทำความสะอาด3 วันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบตอนน้ำท่วมมาบ้านที่ใกล้ๆน้ำครับย้ายของไม่ทันนะครับ ทีวีอะไรพวกเนี้ย ล่องเนี้ยสนุกครับ แล้วก็น้ำตกสวยครับ ไปยืนอยู่ตรงระเบียงแม่น้ำตกครับไอน้ำนี่แผ่ไปหน้าเลย ก็เลยต้องให้เป็นไฮไลท์ครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงเย็น ถ้าเรานั่งรถเข้าไปน้ำตกอะครับ เข้าไปขับไปประมาณ 45 โล
โอ้
5 ถึง
ว้าว
6 โล แล้วนั่งเรือนะครับ นั่งเรือไปประมาณนะครับ 13 โล แล้วก็นั่งรถอีก 14 โล
อ๋อนั่นเลย
แต่ขากลับยังไงเราก็ต้อง 45 โลครับ
ตลอดเส้นทางที่เราล่องแพในแม่น้ำนะครับ จะมีน้ำตกหลายจุดนะครับ ให้เราได้แวะรับชมครับ
ไปเลย let's go เขาออกเดินทางได้
ไม่มีครับ
อ๋อ
การพายเรือยางนะครับ จะมีผู้พายอยู่2คนครับ อยู่ที่ด้านหน้าเรือยาง1คนครับ แล้วก็ด้านท้ายเรือยางอีก1คนครับ ซึ่งดูแล้วก็ดูพายไม่ยากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปลองพายกันดีกว่าครับ
ไอ้โยไม่ถอดชูชีพให้พี่เขาล่ะมึงเป็นคนพายไม่ใช่มึงจะไปใส่ชูชีพทำไม
อะไรนะ
คนพายเรือจะใส่ชูชีพทำไม
จับไม่ไปอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้
จะดูเหมือนโปเลย
อ๋อเด็กถิ่น
ไม่ มันไม่ล่มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่แน่
ไม่แน่มา
ไม่ล้ม
เฮ้ย ต้องลองมา
สลับไม่ได้ครับ
ทำเหมือนมืออาชีพเลยพี่
สลับมือสลับมือ
<laughs> โอ้ยผมวันนี้ไม่รอดนะครับ แต่เอกเลย
เขาให้พายลมปีกขวา
โอ้ยโอ้ย
พอครับพอครับผมเข้าใจ
แต่ว่าโค้งเนี่ย
เขาปล่อยไล่ไปเลย
กูก็เลยกิ่ง
ไม้มาละ ออกสายดิ
อ๋ออะไรผมก็ได้อันนี้ผมแค่นั่ง
อันนี้มันยากแล้วมันเข้าโค้งแล้ว
พอถึงจุดที่ยากและอันตรายนะครับ
ระดับ
พี่ๆฝีพายก็จะ
ให้ลองครับ
ช่วยเรานะครับในการบังคับเรือ
เลยทุกโค้ง
ไปกันเองฟัง
ในที่สุดนะครับ การเดินทางด้วยเรือยางของเราครับ ก็มาถึงจุดหมายครับเราก็ต้องทำการจอดเรือยาง
อ๋อเขาขอไม้คืนแล้ว
ก่อนที่จะเข้าไปสู่การเดินทางในช่วงต่อไปนะครับ
ปอ ระวังหัวพ่อไป เฮ้ยหัวชึบ <laughs> อะไรเฮียระดับ
การเดินทางในช่วงที่2นะครับ จะเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ โดยมีระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรครับ ซึ่งรวมกับระยะทางที่เราล่องเรือยางมานะครับ ซึ่งมีระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตรครับ รวมเป็นระยะทางประมาณ 27 กิโลเมตรครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเดินทางด้วยรถยนต์ตั้งแต่จากตัวอำเภออุ้มผางนะครับ เพื่อที่จะมาน้ำตกทีลอซูนะครับ จะใช้ระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตรครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้เดินทางในขามานะครับ ด้วยเรือยางครับ เพราะยังไงในขากลับนะครับ เราก็ต้องนั่งรถยนต์กลับรวดเดียวอยู่แล้วครับ เมื่อการเดินทางด้วยรถยนต์ของเรานะครับ มาถึงจุดหมายนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงพอดีครับ ก็จะมีการให้แวะพักกินข้าวกลางวันกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การเดินทางในช่วงที่3นะครับ ซึ่งก็คือการเดินทางด้วยเท้านะครับ
เมื่อวานเมารถวันนี้เมาควันรถ
การเดินทางในช่วงที่3นี้นะครับ จะเป็นการเดินทางด้วยเท้าล้วนๆเลยนะครับ มีระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตรครับ โดยเส้นทางการเดินนะครับ จะเป็นเส้นทางแบบศึกษาธรรมชาตินะครับ มีป้ายบอกพืชพันธุ์ไม้ให้เราได้ศึกษาระหว่างทางครับ และในส่วนของถนนที่ใช้ในการเดินนะครับ ก็จะมีบางช่วงเป็นเนินขึ้น บางช่วงเป็นเนินลงครับ แต่ไม่ชันมากนะครับ ไม่ยากเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
ไม่2ใน3แล้ว2ใน3แล้ว
เหลือกี่โลครับ
500 เมตรครับ
500 เมตร
ไม่ใช่สัตว์อะ
ดอกกินได้นะเห็นไหม
กินไม่ได้แต่กินหอมครับ
และแล้วนะครับเราก็ถึงเป้าหมายหลักของเราในการเดินทางครั้งนี้นะครับ การเดินทางที่ใช้เวลาทั้งหมด 3 วัน 2 คืนของเรานะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ น้ำตกทีลอซูครับ สวยงามสมชื่อน้ำตกทีลอซูจริงๆนะครับ อลังการมากๆครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสน้ำตกทีลอซูของจริงสักครั้งนะครับ เมื่อเราได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของน้ำตกทีลอซูอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ ซึ่งผมเรียกช่วงการเดินทางกลับที่พักนะครับ ว่าเป็นช่วงเวลาที่โหดที่สุดของทริปนี้ครับ เพราะเราจะต้องนั่งรถกลับที่พักรวดเดียวนะครับ โดยรถยนต์นะครับ และเส้นทางก็ค่อนข้างโหดร้ายเอาเรื่องครับ หลังจากที่เรากลับถึงที่พักนะครับ เราก็ได้ทำการนอนหลับพักผ่อนอีกหนึ่งคืนนะครับ และวันรุ่งขึ้นเราก็ได้เดินทางออกจากอำเภออุ้มผางเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ เป็นอันจบทริปน้ำตกทีลอซูอย่างสมบูรณ์แบบครับ